สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติราชการที่ดีที่ได้จากคดีประเภทละเมิดนะคะ ซึ่งเรื่องแรกก็จะเป็นแนวทางปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการขอให้ชดใช้ค่าเสียหายกรณีต้นไม้บริเวณร่องกลางถนนหักโค่นล้มเป็นเหตุให้รถยนต์โดยสารประสบอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ สองทับสองห้าหกสาม กรมทางหลวงนะคะมีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวง การก่อสร้างและบำรุงรักษาทางหลวง รวมถึงการดูแลรักษาพืชพันธุ์ต้นไม้ที่อยู่ในเขตทางหลวง และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในเขตทางตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในเขตทาง ทั้งนี้มีหน้าที่ระวังป้องกันภัยโดยให้มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้และค้ำจุนต้นไม้ หรือตัดทำลายต้นไม้ที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง ให้อยู่ในสภาพปลอดภัยอยู่เสมอ หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะ ก็คือหลักความชอบด้วยกฎหมาย หน่วยงานทางปกครอง คือกรมทางหลวง ตัวบทกฎหมายได้แก่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา แปด มาตรา สองศูนย์หก มาตรา สองสองสาม วรรคหนึ่ง มาตรา สองสองสี่ วรรคหนึ่ง มาตรา สี่สองศูนย์ มาตรา สี่สามแปด วรรคสอง และมาตรา สี่สี่สอง พระราชบัญญัติจราจรทางบก พศ สองห้าสองสอง มาตรา สามสิบห้า วรรคสอง พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง มาตรา เก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม และมาตรา ห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติทางหลวง พศ สองห้าสามห้า มาตรา สาม และมาตรา แปด และกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม พศ สองห้าสี่ห้า ข้อหนึ่ง สรุปคดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของผู้ครอบครองรถยนต์ โดยสารปรับอากาศลำปาง ได้รับความเสียหายจากการที่ผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งได้แก่กรมทางหลวง กระทำการประมาทในการดูแลรักษาต้นไม้ ในเขตทางหลวงสายถนนพหลโยธินเป็นเหตุให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ข้างทางบริเวณร่องกลางถนน หักโค่นล้มขวางหน้ารถยนต์โดยสารปรับอากาศของผู้ฟ้องคดี ที่กำลังแล่นอยู่บนเส้นทางดังกล่าว มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ในระยะ สิบ เมตร โดยพนักงานขับรถยนต์ของผู้ฟ้องคดีต้องห้ามล้อในระยะกระชั้นชิด ทำให้รถยนต์โดยสารของผู้ฟ้องคดีเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง เป็นเหตุให้รถยนต์ของผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย โดยผู้ฟ้องคดีได้ทวงถามให้ผู้ถูกฟ้องคดีรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแล้ว แต่ผู้ถูกฟ้องคดีเพิกเฉย ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหายจากการซ่อมแซมรถยนต์โดยสาร คดีนี้นะคะ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวง การก่อสร้างและบำรุงรักษาทางหลวง รวมถึงการดูแลรักษาพืชพันธุ์ต้นไม้ที่อยู่ในเขตทางหลวง และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในเขตทาง ตลอดจนการบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในเขตทางเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ถูกฟ้องคดีตามมาตรา สี่ และมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พอศอสองห้าสามห้า ประกอบข้อหนึ่ง กฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม พอศอสองห้าสี่ห้า ซึ่งเป็นกฎกระทรวงฉบับที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้น ที่กำหนดให้ผู้ถูกฟ้องคดีมีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านทางหลวง การก่อสร้างและบำรุงรักษาทางหลวงให้มีโครงข่ายทางหลวงที่สมบูรณ์ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ และเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยในการเดินทาง โดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวง เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงสัมปทาน รวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง วงเล็บสอง วิจัยและพัฒนางานก่อสร้าง บูรณะ และบำรุงรักษาทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงสัมปทาน เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า แม้ในวันเกิดเหตุจะมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง แต่ปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้หักโค่น จนทำให้เกิดอุบัติเหตุในบริเวณดังกล่าว เกิดจากฝนที่ตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน ทำให้มีปริมาณน้ำขังสะสมอยู่บริเวณร่องกลางถนนเป็นจำนวนมาก จนดินอ่อนตัวลง รากของต้นไม้ไม่สามารถยึดเกาะดินไว้ได้ เมื่อมีลมกระโชกแรง ต้นไม้จึงหักโค่นล้มลงไปบริเวณผิวทางจราจรทั้งสองด้านในระยะกระชั้นชิด จนเป็นเหตุทำให้รถยนต์โดยสารปรับอากาศของผู้ฟ้องคดีเสียหลักพุ่งลงข้างทางได้รับความเสียหาย ซึ่งกรณีดังกล่าว ผู้ถูกฟ้องคดีสามารถระวังป้องกันภัยได้ โดยการจัดให้มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ และค้ำจุนต้นไม้ หรือตัดทำลายต้นไม้ที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง ให้อยู่ในสภาพปลอดภัยในช่วงฤดูฝน เหตุละเมิดที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เหตุอันจะให้ผลพิบัติที่ไม่สามารถป้องกันได้ อันถือเป็นเหตุสุดวิสัยตามมาตรา แปด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ต้องรับผิดแต่อย่างใด แม้ผู้ถูกฟ้องคดีจะอ้างว่าได้ตรวจตราและบำรุงรักษาต้นไม้ รวมทั้งสภาพของดินเป็นพิเศษแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่ายังหาเพียงพอที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้ฟ้องคดีและผู้ใช้ทางหลวงอื่นไม่ เหตุละเมิดที่เกิดขึ้นจึงถือว่าผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติในการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ในเขตทางหลวง เป็นเหตุทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย อันเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีที่ผู้ถูกฟ้องคดีต้องรับผิด ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็มีแนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยว่า แนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัย คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการดำเนินการของกรมทางหลวงว่า นอกจากมีหน้าที่ดูแลรักษาถนนสาธารณะหรือทางหลวงแล้ว ยังรวมถึงการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ในเขตทางหลวง โดยมีหน้าที่ต้องระวังป้องกันภัย โดยการจัดให้มีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้และค้ำจุนต้นไม้ หรือตัดทำลายต้นไม้ที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง ให้อยู่ในสภาพปลอดภัยอยู่เสมอ ตามมาตรา สี่ และมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติทางหลวง พอศอสองห้าสามห้า ประกอบข้อหนึ่งของกฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม พอศอสองห้าสี่ห้า เพราะหากเกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกขึ้น ย่อมก่อให้เกิดผลเสียหลายด้าน ไม่ว่าจะมาจากการสูญเสียร่างกายหรือชีวิต หรือทรัพย์สินเสียหาย และรัฐเองยังต้องใช้งบประมาณในการเยียวยาผู้เสียหาย อันเกิดจากการกระทำละเมิดดังกล่าวด้วย หน่วยงานของรัฐและผู้มีหน้าที่จึงจำเป็นต้องตระหนักและใช้ความระมัดระวัง รอบคอบในการตรวจตรา ดูแลความปลอดภัย แก่ผู้ใช้ทางทั้งในส่วนของถนน และต้นไม้ริมทางในเขตทางหลวงด้วย ทั้งนี้หากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมิใช่เหตุอันจะให้ผลพิบัติไม่สามารถป้องกันได้ อันจะถือเป็นเหตุสุดวิสัย หน่วยงานของรัฐย่อมไม่อาจปฏิเสธความรับผิดได้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลเรื่องหลักนิติกรรม ในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ละเลยต่อหน้าที่ ที่ตนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติและหลักความรับผิดชอบที่จะต้องตั้งใจปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่อย่างดียิ่งมีความรับผิดชอบต่อความบกพร่องในหน้าที่การงานที่ตนรับผิดชอบอยู่และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ทันท่วงที ค่ะก็เรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องที่สองเรื่องแนวทางปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการวางท่อระบายน้ำของเทศบาลซึ่งเป็นไปตามแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่อ หนึ่งสี่ศูนย์ทับสองห้าหกสาม แม้การวางท่อระบายน้ำของเทศบาลจะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นก็ตามแต่ต้องไม่ก่อให้เกิดภาระเกินสมควรแก่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของที่ดินในการได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำกัดเซาะที่ดินและผนังกั้นน้ำจากการวางท่อระบายน้ำดังกล่าว หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะคือหลักความชอบด้วยกฎหมายและหลักความได้สัดส่วน หน่วยงานทางปกครองได้แก่เทศบาลตำบลปากน้ำฉวางหรือองค์การบริหารส่วนตำบลฉวางเดิม เจ้าหน้าที่ของรัฐในเรื่องนี้นะคะคือนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำฉวางหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉวางเดิมตัวบทกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองศูนย์ และพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พอศอสองห้าสามเก้า มาตรา ห้า วรรคหนึ่ง คดีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีเป็นเจ้าของที่ดินตามนสสามกเลขที่ สามหกหนึ่งศูนย์ ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยทางด้านทิศตะวันตกของที่ดินติดกับคลองช้าง ต่อมาผู้ใหญ่บ้านในขณะนั้นร่วมกับชาวบ้านได้ทำถนนและสะพานข้ามคลอง เพราะในช่วงน้ำหลากน้ำจะไหลจากทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ และในช่วงน้ำลดน้ำจะไหลย้อนกลับจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือ โดยบางปีน้ำมีปริมาณน้อยทำให้ชาวบ้านขาดน้ำในการทำนา จึงได้มีการก่อสร้างสะพานและฝายกั้นน้ำดังกล่าว โดยในส่วนหูช้างของคอสะพานลุกล้ำที่ดินของผู้ฟ้องคดีบางส่วนประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งได้แก่เทศบาลตำบลปากน้ำฉวาง ได้วางท่อคอนกรีตจำนวนสองท่อ โดยได้ขุดต่ำกว่าระดับและต่ำกว่าผนังกั้นน้ำที่ผู้ฟ้องคดีได้ทำไว้เดิม รวมทั้งได้นำดินที่ขุดดังกล่าวไปถมไว้บริเวณที่ดินของผู้ฟ้องคดี และทับถมโคนต้นยางพารา ซึ่งเกือบทำให้ต้นยางพาราของผู้ฟ้องคดีตาย อีกทั้งทำให้พนังกั้นน้ำบางส่วน และท่าน้ำซึ่งเป็นที่นั่งบริเวณพนังกั้นน้ำถูกทำลายเสียหาย และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อเกิดน้ำท่วมหรือฤดูน้ำหลาก น้ำก็จะไหลออกจากท่อระบายน้ำดังกล่าว ด้วยความแรงและเชี่ยวมากกว่าเดิม ทำให้น้ำกัดเซาะที่ดิน และผนังกั้นน้ำด้านล่างของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีได้ขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งได้แก่นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำฉวาง ผู้ฟ้องคดีได้ขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งได้แก่นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำฉวาง เอาท่อคอนกรีตที่ฝังไว้ใหม่ออก แล้วนำไปฝังไว้ทางด้านทิศตะวันตกของคอสะพาน เนื่องจากที่ดินตรงบริเวณดังกล่าว ตรงกับแนวลำคลองมากกว่า เพราะเป็นแนวลำคลองเดิม และที่ดินบริเวณดังกล่าว เป็นที่ดินว่างเปล่า ซึ่งเป็นที่ดินสาธารณะ ผู้ฟ้องคดีได้จัดทำหนังสือลงวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าห้าสี่ ร้องเรียนถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง และได้ติดตามทวงถามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของผู้ฟ้องคดี ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมาโดยตลอด แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งก็บ่ายเบี่ยงตลอดมา ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองดังกล่าว เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงนำคดีมาฟ้อง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองดำเนินการขุดท่อคอนกรีตที่ฝังอยู่หน้าแปลงที่ดินของผู้ฟ้องคดีออกไป และให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองดำเนินการจัดทำท่าน้ำ ผนังกั้นน้ำ และที่ดินของผู้ฟ้องคดีให้กลับคืนสู่สภาพเดิม คดีนี้นะคะ ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สองวางท่อระบายน้ำจำนวนสองท่อ บริเวณคอสะพานซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดี ในระดับที่ต่ำกว่าระดับของฝายน้ำล้น จึงทำให้น้ำไหลไปทางท่อระบายน้ำดังกล่าว โดยไม่ไหลผ่านฝายน้ำล้น น้ำจึงพุ่งไปทางที่ดินของผู้ฟ้องคดี เพื่อไหลลงท่อระบายน้ำ ซึ่งส่งผลให้เกิดการกัดเซาะที่ดิน และผนังกั้นน้ำของผู้ฟ้องคดีเสียหาย และเมื่อพิจารณาแนวลำคลองช้าง สาธารณประโยชน์แล้ว จะเห็นได้ว่าบริเวณคอสะพานด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ และเป็นแนวตรงกับแนวลำคลองช้าง มีพื้นที่เพียงพอที่จะก่อสร้างท่อระบายน้ำได้ หากก่อสร้างท่อระบายน้ำบริเวณดังกล่าว น้ำจะไหลพุ่งตรงไปตามแนวคลองช้าง และสามารถระบายน้ำได้มีประสิทธิภาพดีกว่า การก่อสร้างบริเวณคอสะพานหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดี ซึ่งอยู่เยื้องไปทางทิศตะวันออกของแนวลำคลองช้าง และจะไม่ทำให้ที่ดินและพนังกั้นน้ำของผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย การกระทำดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง แม้จะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น แต่ก่อให้เกิดภาระเกินสมควรต่อผู้ฟ้องคดี การกระทำดังกล่าว ก่อให้เกิดความเดือดร้อนและเสียหายต่อผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ตามมาตรา สี่สองศูนย์ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งแม้ต่อมาภายหลังจากที่ผู้ฟ้องคดีนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้น ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง จะได้ทุบแผงกั้นของฝายกั้นน้ำล้นออก ทำให้น้ำสามารถไหลผ่านฝายกั้นน้ำล้นได้สะดวกขึ้นก็ตาม แต่เมื่อน้ำส่วนหนึ่งยังคงไหลผ่านท่อระบายน้ำทั้งสองท่อที่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าแผงกั้นฝายน้ำล้น และแม้ความแรงของน้ำอาจจะลดลง แต่น้ำก็ยังคงไหลพุ่งเข้าหาที่ดินของผู้ฟ้องคดีอยู่เช่นเดิม การทุบแผงฝายกั้นน้ำล้นจึงยังไม่ใช่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือความเสียหายของผู้ฟ้องคดีให้หมดสิ้นไป ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง จึงยังคงมีหน้าที่ต้องดำเนินการเพื่อให้ความเดือดร้อนหรือเสียหายของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวหมดสิ้นไป เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองกระทำการก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดี อันเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐจึงต้องรับผิดต่อผู้ฟ้องคดีในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา ห้า วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. สองห้าสามเก้า เมื่อความเสียหายดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีเป็นผลโดยตรงจากการกระทำละเมิดของผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง จึงเห็นควรให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ แก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหายดังกล่าว โดยการรื้อถอนท่อระบายน้ำคอนกรีตจำนวนสองท่อ ออกจากบริเวณคอสะพานหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดี หรือดำเนินการโดยวิธีอื่นใด ที่ทำให้น้ำไม่ไหลพุ่งสู่ที่ดินของผู้ฟ้องคดี จนทำให้ที่ดินของผู้ฟ้องคดีเสียหาย และดำเนินการปรับปรุงที่ดินของผู้ฟ้องคดีที่เสียหายให้กลับคืนสู่สภาพเดิม แนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยนะคะ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการวางท่อระบายน้ำของเทศบาลว่า แม้จะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนก็ตาม แต่ต้องไม่ก่อให้เกิดภาระเกินสมควรแก่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของที่ดิน ในการได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำกัดเซาะที่ดิน และผนังกั้นน้ำจากการวางท่อระบายน้ำดังกล่าว โดยการวางบรรทัดฐานการปฏิบัติราชการนี้ศาลได้ใช้หลักความได้สัดส่วนในการวินิจฉัย หลักความได้สัดส่วนมีสาระสำคัญประกอบด้วย หลักการย่อยๆที่สำคัญสามประการคือ หนึ่ง หลักความเหมาะสม สอง หลักความจำเป็น และ สาม หลักความได้สัดส่วนในความหมายอย่างแคบ ซึ่งหลักความได้สัดส่วนมิได้มีความหมายว่าฝ่ายปกครองไม่ต้องคุ้มครองประโยชน์ของปัจเจกบุคคล โดยอ้างประโยชน์สาธารณะเพื่อดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามอำนาจหน้าที่เพียงด้านเดียว ในทางตรงกันข้าม หลักกฎหมายนี้กลับเรียกร้องให้ฝ่ายปกครองมีภาระหน้าที่ต้องคำนึงถึงผลกระทบหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับปัจเจกบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยวิธีการหรือมาตรการที่เลือกใช้จะต้องเกิดผลกระทบกับความเสียหายกับปัจเจกบุคคลน้อยที่สุด ถ้ายังมีวิธีการหรือมาตรการอื่น ที่จะเกิดความเสียหายหรือผลกระทบกับปัจเจกบุคคลน้อยกว่า ถือว่าวิธีการหรือมาตรการที่เลือกใช้นั้นขัดต่อหลักความได้สัดส่วน โดยสอดคล้องกับในคดีนี้ที่ศาลวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวของเทศบาลตำบลปากน้ำฉวาง โดยนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำฉวาง ในการก่อสร้างท่อระบายน้ำบริเวณคอสะพานซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดี ในระดับที่ต่ำกว่าระดับของฝายน้ำล้น จึงทำให้น้ำไหลไปทางท่อระบายน้ำดังกล่าว โดยไม่ไหลผ่านฝายน้ำล้น น้ำจึงพุ่งไปทางที่ดินของผู้ฟ้องคดี เพื่อไหลลงท่อระบายน้ำ ซึ่งส่งผลในการ เกิดการกัดเซาะที่ดินและผนังกั้นน้ำของผู้ฟ้องคดีเสียหาย และเมื่อพิจารณาแนวลำคลองช้างสาธารณประโยชน์แล้วจะเห็นได้ว่าบริเวณคอสะพานด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ และเป็นแนวตรงกับแนวลำคลองช้าง มีพื้นที่เพียงพอที่จะก่อสร้างท่อระบายน้ำได้ หากก่อสร้างท่อระบายน้ำบริเวณดังกล่าว น้ำจะไหลพุ่งตรงไปตามแนวลำคลองช้าง และสามารถระบายน้ำได้มีประสิทธิภาพดีกว่าการก่อสร้างบริเวณคอสะพานหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดี อันอยู่เยื้องไปทางทิศตะวันออกของแนวลำคลองช้าง และจะไม่ทำให้ที่ดินและผนังกั้นน้ำของผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ดังนั้น แม้จะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น แต่ก่อให้เกิดภาระเกินสมควรต่อผู้ฟ้องคดี การกระทำดังกล่าว ก่อให้เกิดความเดือดร้อนและเสียหายต่อผู้ฟ้องคดี จึงเป็นการกระทำละเมิด ซึ่งการที่จะปฏิบัติราชการภายใต้การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีได้นั้น จะต้องพิจารณาว่ามาตรการหรือวิธีการที่เลือกใช้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้น มาตรการหรือวิธีการดังกล่าว ก่อให้เกิดความเดือดร้อนเสียหาย หรือก่อให้เกิดภาระแก่ประชาชนน้อยที่สุดหรือไม่ และหากดำเนินการตามมาตรการหรือวิธีการดังกล่าวไปแล้ว จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมมากน้อยเพียงใด เมื่อเทียบกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แก่ราษฎรและสังคมโดยส่วนรวม เมื่อการวางท่อระบายน้ำสามารถก่อสร้างในบริเวณอื่นและสามารถระบายน้ำได้ มีประสิทธิภาพดีกว่า การก่อสร้างบริเวณคอสะพานหน้าที่ดินของผู้ฟ้องคดี การกระทำดังกล่าว จึงไม่เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วน ในเรื่องนี้สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาล เรื่องหลักนิติธรรม ในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ในการใช้ดุลพินิจให้เป็นไปอย่างถูกต้อง เหมาะสม และเป็นไปตามกฎหมาย โดยคำนึงถึงประชาชน และผู้มีส่วนได้เสีย ไม่ใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติงานตามอำเภอใจ
และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะ พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากการวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ